สาวลาวออกมาเปิดโปง เจ้าหน้าที่ตำรวจเขมรท่านผู้ชมรีดไถเงินจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์หรือว่าประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทท่านผู้ชมเดี๋ยวประยัดจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าเป็นยังไง
ข้อยเคยถูกกักโตอยู่กัมพูเจีย หมู่ข้อยหั้นนะนางหั้นนะไปฝึกอบรมของโครงการเก็บกู้ระเบิดอยู่กัมพูเจียอยู่พนมเปญก็เลยไปเพราะข้อยบ่เคยไปกัมพูเจียจักเทื่อข้อยเคยไปแลกเปลี่ยนแต่อยู่เสียมเรียบเนาะข้อยก็เลยเอาเอาโอกาสตอนนั้นน่ะไปลิ้นนำหมู่ search อยู่ TikTok แล้วมันก็ขึ้นฮ้านกินดื่มเนาะอยู่ใกล้โรงแรมเป็น อี ดี เอ็ม เทคโนอีหยังแหน่ซี้หั้นนะคล้ายๆ feel แบบว่า เทคหั้นนะแล้วข่อยกับหมู่ข่อยสองคนกลับไป แล้วบัดนี้ซึ่งสั่งเบียร์ห้าแก้วสุมเจ้าสั่งเบียร์ห้าแก้ว แต่ว่าก่อนที่ว่าแบบมันบ่ม่วนหั้นนะแล้วพวกข่อยสิสั่งเบียร์เหลือสองแก้วนะสิกลับแล้ว แล้วหลังจากนั้นหั้นนะตำรวจหั้นนะเข้ามาค้นอยู่อ่าเธคแห่งนั้นเนาะซึ่งเธคแห่งนั้นก็บ่เป็นกิ๊กก๊อกได้ก็เป็น feel อินเตอร์เลย แล้วข่อยอะนะรู้สึกบ่ได้ตกใจหยังข่อยก็แบบ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มาเจอเหตุการณ์แบบนั้น แต่ว่าบ่ได้ตกใจหยังย้อนเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเฮากินแต่เบียร์แล้วตัวเฮาก็บ่ได้แบบ มีสิ่งมึนเมามั่วสุมบ่แม่นมึนเมาเนาะบ่แม่นสิ่งที่แบบที่เขาเจ้าห้ามเนี่ยค่ะนะเพราะว่าโต๊ะอื่นมันจะมีบอลลูนอย่างซี้นะซึ่งข่อยเห็นข่อยก็นึกข่อยก็แบบแปลกใจว่าเอออยู่นี่มันเสรีเว้ยคือมันสูบจังซี้หั้นนะเออ แล้วบัดนี้ข่อยก็บ่ได้ข่อยบ่ได้แตะต้องนั้นเลยข่อยบ่ได้ตกใจบ่ได้ย้านหยังเพราะว่าข่อยหั้นนะคิดว่าตัวเองหั้นนะเขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเขาก็แค่มากินเบียร์สามแก้วเหลือซ้ำแต่สองแก้วแล้วก็สิกลับ แล้วเนี่ยนะต่อมามันก็ค้น มันก็ค้นแต่ละตัวแต่ละตัวนะนี้มันก็เก็บหลักฐานนั้นไว้ แล้วข่อยก็คิดว่า มันโต๊ะเฮาบ่ได้มีหยังมันก็คือสิปล่อยเฮาแล้ว จนแบบ ตอนนั้นน่ะหากะสิบโมงเด้อพวกเจ้าตอนนั้นหากะสิบโมงกลางคืน แล้ววันนี้หั้นนะมันก็ค้นจนฮอดสองโมงแล้วมันก็แบบเอาคนแยกไปไปอีกบ่อนหนึงแล้วมันก็ค้นพื้นที่อย่างนั้นแหละ ซึ่งข้อยก็เสยๆย้อนว่าแบบ เออเขาเจ้าก็เฮ็ดหน้าที่ของเขาหั้นนะแต่ว่าโตมาเนาะอ่ามันเริ่มบ่ปกติแล้วคือมันบ่ปล่อยคันมันค้นแล้วแล้วตัวข่อยก็บ่ได้มีหยังหั้นนะแล้วมันก็ก็ยังบ่ปล่อยข้อยก็บอกว่าข้อยเป็นนักท่องเที่ยวพวกข่อยก็ต้องไปลมเนาะเพราะข่อยเป็นนักท่องเที่ยวเพราะข่อยบ่ได้มีหยังผิดบ่ได้เฮ็ดหยังผิด แล้วหลังจากนั้นหั้นนะข่อยก็พยายามแล้วมันเริ่ม เอาสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงมันเริ่มแบบแบบบ่บ่ยอมปล่อยจักเทื่อหั้นนะปกติกวดแล้วเขาบ่มีหยังก็ควรปล่อยตัวเนาะซึ่งข่อยก็บอกข่อยเป็นนักท่องเที่ยวไดแล้วข่อยก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดอีกแล้วก็จะบอกว่าเออต้องไปตามขั้นตอนกวด กวดเยี่ยวอีหยังซี้หั้นนะแล้วข่อยก็กวดข่อยก่อนได้บอกว่าข่อยเป็นนักท่องเที่ยวแล้วข่อยก็จำเป็นต้องแบบว่าข่อยบ่แม่นเอาเวลามาเสียเวลากับสถานีตำรวจแบบนี้อย่าง นะพวกข่อยบ่ได้ผิดพวกพวกเจ้าก็ควรกวดอยู่ในตัวแล้วพวกเจ้าก็ควรปล่อยเนาะข่อยขอมันกวดก่อนแล้วมันก็ให้ข่อยกวด ซึ่งข่อยก็ถ่ายรูปไว้หลังจากกวดแล้วนะพวกข่อยบ่ได้มีหยังนะข่อยกวดฮอดเลือดก็กวดเพราะว่าข่อยหั้นนะบ่เคยมั่วสุมกับสิ่งแนวนี้สิ่งบ่ดีแนวนี้อย่างเก่งก็กินแต่แอลกอฮอล์กินเบียร์เนาะแล้วพวกข่อยก็ถ่ายไว้ข่อยย้านมันตุกติกข่อยก็ถ่ายไว้ข่อยไปกวดเยี่ยวกับหมู่ถ่ายไว้แล้วหลังจากนั้นข่อยก็ว่านี่ข่อยบ่ได้เป็นอีหยังข่อยบริสุทธิ์แล้วต่อมามันถามว่าสิให้เงินเท่าไหร่ข่อยก็เลยงงเอาเงินหยังวะเงินหยังข่อยว่าเงินอีหยัง อย่าออกก่อนละจ่ายเงินว่าซะแหละเอ้ากูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดด้วยความที่เขาบ่ได้เฮ็ดหยังผิดแล้วแบบข่อยก็เลยตกใจว่าไปหยังต้องจ่ายเงินคือหลักฐานพวกข่อยมีทุกอย่างเด้อข่อยข่อยเขียนเรื่องนี้เข้าหาสถานทูตนำข่อยเขียนทั้งหาสถานทูตลาวประจำกัมพูเจียเขียนทั้งหากัมพูเจียประจำลาวความข่อยหมื่นแหงแล้ววันนี้หะนะข่อยหะนะก็มีหมู่อยู่กัมพูเจียคือกันแล้วหมู่ข่อยหะนะก็มาช่วยข่อยแต่มันก็เว้าให้ฟังมันว่าจังซี่แหละมึงฮู้บ่ว่าตอนเช้านะอีเวียดหะนะหมู่เขาเนาะเวียดหะนะมันจ่ายเงินพันเหรียญเขาจึงปล่อยมันพวกเจ้าฮู้บ่สรุปก็คือหมู่ข่อยอะนะก็ยังได้เสียเงินข่อยเลยว่ามึงจ่ายเฮ็ดหยังกูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดมันหมื่นแหงข่อยถ่ายไว้เบิดสู่เป็นตำรวจเดี๋ยวไหนมาขูดรีดเอาเงินนำแบบนี้อย่างเสียนะเออข่อยก็ถ่ายหมด
โอ้โหบ่ยอดบ่เจ็บ
โอ้โหท่านผู้ชมนะไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับซึ่งไปเที่ยวนะครับเพื่อนนะครับมีเพื่อนกัมพูชาคนหนึ่งเพื่อนเวียดนามอีกนะครับที่เดินทางไปเที่ยวนะครับกัมพูเชียเลยหรือว่าในเมืองหลวงนั่นก็คือพนมเปญนะครับซึ่งสาวคนนี้เขาก็เคยไปแล้วเสียมเรียบนะครับก็จะไปเที่ยวเมืองหลวงของเขมรนะครับแต่สุดท้ายก็โดนรีดไถนะครับโดนเขาเรียกว่าโดนรีดไถแบบหน้าด้านๆนะผู้ชมเนาะยัดข้อหาต่างๆนานาจนเพื่อนเขานะครับก็ได้เสียเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับหรือว่าประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับสิ่งที่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับในความที่ไม่โปร่งใสนะครับของเจ้าหน้าที่เขมรนี่คือสาวคนนี้นะครับก็เป็นคนที่มีความรู้แหละนะครับเพราะว่าเขาเขียนเรื่องพ้องไอสถานทูตนะครับลาวในกัมพูเชียนะครับแล้วก็กัมพูเชียในลาวนั่นก็คือเขมรในลาวเขมรในในเขมรนะครับลาวในเขมรประมาณนี้เขาก็เขียนเรื่องไปนะครับท่านผู้ชมแต่เขาคงไม่เดินหน้าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างที่รู้นะครับไม่นั้นก็คงไม่มีสแกมเมอร์มากที่สุดในโลกซึ่งบายอดเองนะครับได้ได้เห็นนะครับได้เห็นแล้วก็โอ้โห คิดว่าบ้านบ่าวยอดนี่น่ากลัวแหละนะครับแต่พอฟังจากปากสาวลาวนะครับก็เขมรน่ากลัวมากกว่านะท่านผู้ชมซึ่งไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ทำไมถึงต้องเสียเงินนะครับแต่ทำไมถึงต้องรีดไถขนาดนี้นี่แหละครับไปเที่ยวเขมรระวังตัวนะครับโดนรีดไถแบบหน้าด้านๆนะครับไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ต้องเสียเงิน สามหมื่น บาททุกคนว่าน่าไปไหมครับซึ่งมาอยู่ประเทศไทยนะครับถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดนะครับแล้วไม่มีใครสามารถที่จะมาทำอะไรได้นะครับถ้าไม่ผิดเราทำงานก็มีใบอนุญาตทำงานไม่ได้ทำงานก็มีพาสปอร์ตมีวีซ่าเดินทางนะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่มีปัญหาอะไรซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้นะครับบ่าวยอดก็คิดว่าเออเขมรนะมันคงจะดีแหละนะครับเป็นเมืองที่เจริญเป็นเมืองที่ล้ำหน้าล้ำสมัยแล้วครับคงไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับแต่สุดท้ายนะครับแต่สุดท้ายก็เขาก็ออกมาพูดนะครับเนาะสาวลาวออกมาพูดจากใจเลยว่าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดนะครับเขาคือรีดไถแบบหน้าด้านๆนะครับคือได้เห็นอย่างชัดเจนนะท่านผู้ชมว่าต่อให้จะมีความรู้ขนาดไหนนะครับไปใช้ที่เขมรไม่ได้นะครับนะต้องใช้เงินอย่างเดียวนะครับต้องโดนรีดไถอย่างเดียวเพราะว่าเธอเองก็โดนเขาเรียกว่าโดนตรวจนะครับตั้งแต่สิบโมงนะครับจนถึงตีสองนะครับแล้วไปโรงพักตีห้านะครับก็ยังไม่ปล่อยจนเพื่อนเธอเสียเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับโอ้โหนี่คือสิ่งที่สอนให้รู้ว่าในโลกใบนี้นะครับนอกจากประเทศไทยแล้วนะครับคงไม่มีประเทศไหนนะครับที่จะปลอดภัยซึ่งบริษัทเองเห็นแล้วก็คือเป็นห่วงนะครับนะเป็นห่วงคนที่กำลังจะไปเขมรนะถามว่าคนลาวเนี่ยบริษัทเป็นห่วงไม่รู้ว่าเป็นห่วงถ้ามันเขาเรียกมีมีแนวคิดที่ดีก็คงไม่ไปคงมาเที่ยวประเทศไทยดีกว่าถ้าไปเที่ยวเขมรเนี่ยไม่รู้จะไปที่ไหนก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมีที่ไหนบ้างก็จะมีนครวัดนะครับซึ่งไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับเหมือนประเทศไทยหลายแห่งนะครับมากมายทั่วประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้และก็ความปลอดภัยนะครับถือว่าเป็นที่สุดนะครับผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแต่เห็นคลิปนี้นะครับไม่มีความถูกต้องเลยนะครับมีแต่ความผิดยัดเยียดความผิดให้อย่างเดียวนี่แหละครับเสียเงินแล้วนะครับถึงออกตัวได้แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยนะครับกับประยอดได้ซึ่งประยอดเองก็พูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็พยายามเต็มที่นะครับเพื่อจะนำเสนอเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นที่คนลาวได้พบได้เจอนะครับวันนี้ก็ได้เห็นคลิปสาวลาวคนหนึ่งนะครับก็ได้ไปเที่ยวเขมรแต่โดนรีดไถเงินจำนวน สามหมื่นสองพัน บาทท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้สวัสดีครับ